ร่วมงานวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ International Film
ครับก็ก็เป็นงานแถลงข่าวของตัวงานเทศกาลนานาชาติของกรุงเทพมหานครนะครับผมก็
ครับ
เอ่อ สิบหก ปีเนาะก็กลับมาทำอีกรอบหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่านี่คือจะนับว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่เหมือนกันนะครับครับเดี๋ยวอาจจะต้องถามผู้รู้อีกทีหนึ่งแต่ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นเหมือนกับทุกๆทุกๆคนเลยที่เป็นเอ่อทำงานในวงการนี้เนาะเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอีกอีกงานหนึ่งที่มันจะแสดงเชิงสัญลักษณ์ด้วยว่า
ครับ
ถ้าเกิดเราอยากจะผลักดันให้วงการบันเทิงหรือภาพยนตร์ของเราไปถึงระดับโลกได้จริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่างานนี้มันเป็น มันเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญมากๆเลยที่จะผลักดันสิ่งนี้ให้ให้ไปถึงเป้าหมายที่ทาง ที่ทางไม่ว่าจะทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าทางแท็กก้าหรือว่าทุกทุกๆคนต้องการไปถึง
อืมครับ
สำหรับเอาสำหรับตัวนนกุลเองอะค่ะพอมันมีกิจกรรมหรือว่าโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบอ่ะมันเริ่มมีคน
ครับ
อืม
เล็งเห็นอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้
ครับ เอ่อก็ก่อนอื่นก็ต้องรู้สึกขอบคุณมากๆอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าทางทักก้าหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าแปลว่าเขา <coughs> เล็งเห็นถึงความสำคัญที่มันจะต้องมีงานนี้เนาะแล้ว แล้วแล้วตัวผมก็รู้สึกว่าเอออยากอยากจะไปร่วมงานจังเลยเพราะว่าเราอยากจะเห็นว่าเออพอเรามาจับมือด้วยกันทำงานร่วมกันแล้วให้มันเกิดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเออมันจะมันจะออกมาเป็นยังไง
ส่วนตัวคิดว่าแบบหนังไทยมันไปแบบระดับ international หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
จริงๆจริงๆสุดท้ายผมมองว่า
ครับ
หนังทุกประเทศอะครับมันมีศักยภาพมากพอที่จะ
อืม
ที่จะไปในระดับนานาชาติได้ซึ่งของไทยเองก็มีมากมายก่ายกองอยู่แล้วถ้าเกิดเราดูตามประวัติตามประวัติศาสตร์มาไม่ว่าจะเป็นชัตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นองค์บากหรืออะไรอีกหลายๆเรื่องครับหรือล่าสุดอ่ะอย่างหลานม่าเองหรือว่าอย่างล่าสุดล่าล่าสุดกว่านั้นอีกก็คืออ่าหนังหนังที่พี่ใหม่เล่นนะฮะ
อืม
พี่ใหม่ดาวิกา
เป็นอ่าปี
ใช้ได้
อ่ามีใช้ได้ค่ะใช่ก็ก็เพิ่งไปได้รับรางวัลมา
ใช้ได้ครับ ครับอืม
<coughs> ซึ่งคือผมไม่ไม่ตั้งคำถามเกี่ยวกับ
ก็แสดง
ตัวตัวคุณภาพงานอยู่แล้วครับผมรู้สึกว่างานอ่ะมันมันก็ต้องมีดีมีแย่บ้างแต่ที่สำคัญจริงๆมันคือเอ่อ มันคือตัวเขาเรียกว่าไงนะ ตัว foundation ของ ของทุกๆอย่างที่มันจะช่วยผลักดันให้ภาพยนตร์จำนวนมากขึ้นของของประเทศเราไปได้ไกลขึ้นซึ่งอันซึ่งไอตัวงานภาพเอ่อซึ่งงานเทศกาลภาพยนตร์มันเป็นหนึ่งในฟันเฟืองนั้นนะครับ
แล้วจะมาเขาก็จะมาจัดที่ไทยแล้วเนาะในรอบกี่ปีนะคะ
จะมา จากที่ไทยแล้วเออ
เอ่อ
ประมาณ
สิบหกปีครับถ้าที่ฟังก็คือจริงๆมันก็คือของที่ไทยจัดเองนั่นแหละครับมันไม่ใช่แฟรนไชส์อะไรมันเหมือนกับว่า มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาอะไรกันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า หลังจากได้รับความร่วมมือจากทุกคนอีกรอบหนึ่งในวงการมันก็เลยทำให้กลับมาได้
อืมซึ่งในฐานะนักแสดงแล้วก็ฐานะคนที่ทำงานตรงนี้เนาะเราใช้คำว่าภูมิใจได้ว่าที่มันแบบ
เรา อืม การทาง
อ๋อภูมิใจอยู่แล้วครับก็ผมผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งก้าวเล็กๆแล้วกัน
อืม ค่ะ
ครับ
เอ่อที่จะทำให้ vision ที่เราทุกคนมองไว้ว่าอยากจะทำให้วงการบันเทิงหรือว่าเอ่อภาพยนตร์ซีรีส์อะไรก็แล้วแต่มันไปให้ถึงระดับโลกให้ได้อย่างยั่งยืน
ค่ะ
ครับ
อันนี้มันจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่เชิญดารานักแสดงมาเดินพรมแดงเชิญเอ่อทีมงานมาดูมามาเดินพรมแดงมันจะเหมือนกับว่ามันจะเกิด เอ่อวงจรการมีมีเรื่องของ flea market หรือว่าการได้พบปะสังสรรค์กันพูดคุยกันแล้วก็ทำให้เกิด
อืม
collaboration ในการทำงานต่อยอดขึ้นไปอีกครับอันนี้ที่สำคัญมากๆ
อย่างตอนนนกุลจะมีผลงานอะไรที่ที่ไประดับแบบอินเตอร์หรืออะไรอย่างนี้มีไหมครับ
อ๋อถ้าปีนี้ยังไม่มีฮะ
เราไม่มีอ๋อครับ
<laughs> ปีนี้ปีนี้ก็ปีนี้ก็จะมีผลงานอีกของพี่ๆอีกหลายๆคนอีกมากมายเลยที่ที่อยากให้ติดตามกันในงานครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ทางทางสมาคมของเราเองยังต้องผลักดันส่วนไหนเป็นพิเศษหรือว่าทำอัปเดตครับ
หมายถึงสมาสมาคมนักแสดง
สังคมที่เราแต่ละแสดงของเรา
เอ่อ <coughs> ด้านสมาคมนักแสดงอาจจะยังไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้มากเท่าไหร่นะแต่ว่าอาจจะให้ความร่วมมืออย่างเช่นอ่าช่วยอาจจะช่วยเรื่องประชาสัมพันธ์แล้วก็อ่ามีการไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างค่อนข้างคิดว่าเออมันก็อาจจะเป็นช่วยในด้านของเป็นกระบอกเสียงได้ไม่มากก็น้อยครับ
ครับ อืม
อืมอ่ะคุณนนกุลอยากฝากถึงเทศกาลนี้หน่อยครับ
ครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับเอ่องานเทศกาลนานาชาติภาพยนตร์กรุงเทพมหานครนะครับก็จะจัดขึ้นในกรุงเทพนี้เลยนะครับเดินทางสะดวกนะครับผมก็จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบ เอ้ยใช่ไหมยี่สิบ <laughs> ผมขอไปผมไม่แน่ใจอ่าโอเค ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนะครับผมก็จะจัดในกรุงเทพเลยก็สามารถมามามาชมกันได้นะครับเอ่อวันที่
เออ
ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะมีจัดที่ไอคอนสยามนะครับผมหมายหมายถึงว่าจะเป็นเรื่องของ flea market กับเปิดเปิดตัวที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับส่วนส่วนรายละเอียดที่เหลือก็สามารถติดตามกันได้นะครับ
ขออนุญาต
อย่างคุณเองตอนนี้หลังผ่านเพิ่งผ่านวันแม่มาขออนุญาตถามเลยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับ
เอ่อก็ก็ก็ปกติหมายถึงว่าเออมันคงไม่ปกติหรอกครับเพราะว่ามันเป็นปีแรกเนาะที่ที่ไม่มีคุณแม่ใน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 วันแม่ปีเนี้ยครับแต่ว่าเหมือนเราก็ได้ผ่านช่วงเวลา <coughs> ระยะหนึ่งละที่ได้ทำทำใจให้เรา calm down อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นวันแม่ก็ก็คือไม่ได้มีกินข้าวอะไรกันหรอกครับเราก็เราก็อยู่กันไปของเราปกติครับผม
มีมีพูดถึงขั้นอะไรยังไงกันบ้าง
มีมีเออ บอกท่าน
ในครอบครัวหรือว่าเราเรา
เอ่อ อ๋อก็จะมีก็พวกทำบุญมากกว่าครับทำบุญทำบุญในเนื่องเนื่องในวันแม่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถามว่ามีพูดถึงท่านไหมก็ <coughs> ก็จะ ก็ไม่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 ได้พูดอะไรมากมายครับก็สุขสันต์วันแม่นะอะไรครับ
ครับ
อืม ลงรูปนั้นหลายๆคนก็มาแบบแบบคิดถึงคุณแม่อะไรอย่าง
ลงรูปเลย
อ๋อ
นี้กัน
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะมีโอกาสได้เห็นครับคุณแม่ผมจะค่อนข้างเป็นคนที่ friendly มากๆครับผมก็เลยทำให้ทุกคนแบบ เอ่อ รักแล้วก็เอ่อยังคงคิดถึงคุณแม่ผม
ค่ะ แล้วก็
แต่ว่าบ้านครอบครัวนนกุลตอนนี้ก็เหมือนกับกำลังจะมีข่าวดี
อืมเป็นเรื่องราวดี
อ๋อใช่ใช่ใช่
ๆของบ้านเรา
เรื่องราวดีๆ
ใช่ใช่
อาเป็นยัง
ครับ
ใช่ใช่
ด้วยครับเป็นไงบ้างครับ moment นี้
ไงบ้างคะ ความรู้สึกตอนนั้นได้เห็น โมเมนต์แบบนี้
ก็ happy ดีครับแต่ว่าทริปก็
ค่ะ
เดินทางไกลนิดนึง
อืม
<laughs> แต่ว่าคือคือเรารู้อยู่แล้วว่าตัวแฟนพี่สาวผมเนาะเขาตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์
ค่ะ
คือจริงๆถ้าเกิด เขาไม่ได้ตั้งใจไปเซอร์ไพรส์ผมก็อาจจะไม่ไป <laughs> แต่แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันมันทำมันเลยทำให้พี่ผมอาจจะ มีโอกาสจับได้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะ
อืม
เออ
ว่าปกติผมจะไม่ค่อยชอบเที่ยวอะไร
เออ แสดงว่าเขามีการมาคุยกับนนท์ก่อนไหมคะ
มาคุยกับเราก่อน
มาเตรียมมา อะไรอย่างเงี้ย บอก เออ เดี๋ยวมีการเซอร์ไพรส์
คือคือไม่ได้บอกละเอียดมากครับแต่ว่าก็แค่บอกว่าเออทริปเนี้ยเดี๋ยวกะจะ
วางแผน ค่ะ
มีสิ่งนี้อะไรเงี้ยเราก็โอเค
อา
อ๋อ
ก็ก็ไปด้วยกันแล้วก็ enjoy ครับผม
ถ้าเมื่อกี้บอกพี่สาวจับได้
จับได้กลัว
อะไรนะฮะ
เขาจับ
เออ
เรากลัว
ได้เหรอ
จับได้จริงไหมคะ?
เรามันต้องเตรียม
เขาจับได้
อ๋อไม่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 คือผมแค่กลัวว่าคือเพราะ
อะไร
เออ
ว่าปกติอย่างที่ทุกคนรู้ผมอะไม่ค่อยชอบออกไปเที่ยวผมชอบอยู่บ้านอะไรอย่าง
อ๋
ค่ะ
เงี้ยแต่พอทริปเนี้ย
อเออครับ แต่
ดันดันไป
จะไป
ค่ะ
แล้วก็ไปลุยอะไรเพราะว่ามันเป็นที่แบบธรรมชาติธรรมชาติฮะ
อ๋อ เออ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเดินทางลำบากนิดนึง
ค่ะ
แล้ว
ซึ่งปกติอ่ะผมถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ไปแน่นอน
เออ
อ๋อ
อันนี้ผมก็เลยคิดเองว่า
เออ
ถ้าผมไปพี่เขาจะจับได้หรือเปล่า
เออ
ค่ะอ๋อ
อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ก็ไม่ใช่
ไม่ได
พอ้ไปถึง
ใช่
ณ ตรงนั้นจริง ๆ เรามีความตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นแทน
หรือว่าอะไร
อ๋อไม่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 ผมผมผมไม่ตื่นเต้นอยู่แล้วฮะคนตื่นเต้นน่าจะตัวตัวตัวแฟนพี่สาวผมมากกว่า
พี่สาวไหมหรือว่าเรายังไง? อืม
เออ
ใช่ใช่
ย้อนกลับไปที่ความรู้สึกแรก พอ พอพี่แฟนของพี่สาวอะค่ะที่มาปรึกษาว่าจะมีการขอ
เราเขา
อะไรเงี้ย ความรู้สึกแรกของ ของนนกุลเป็นยังไงบ้าง?
อืมไม่รู้สิผม
หรือว่าเฉยๆเออ
<laughs> ผมว่าผมก็เฉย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 ๆผมว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่น่ารักน่ารักแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับว่า
อืม
เขาก็ไม่ใช่คนแรกที่ทำอ่ะเนาะเราก็เห็นตลอดตลอดในในในสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่
เออๆ
วันหนึ่งมันก็ น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ผ่านไปด้วยดีใช่ไหมคะสำหรับทริปนี้เป็นทริปกี่วันนะคะ
ผ่านไปได้ดีครับผม กี่วันนะสี่ประมาณสี่ห้าวันนะเกือบเกือบอาทิตย์ครับ
เออ
แล้วแล้วมีกำหนดแผนอะไรกันหรือยังพี่สาว
แล้ว พี่สาวเรื่อง
พี่สาว
น่าจะต้นปีหน้าครับน่าจะต้นปีหน้า
เออเออ แล้วพอไปเซอร์ไพรส์แล้วของของเรามีอะไรไหมคุณหรือว่าต้องยังไงครับ
อ๋อ
มีไหมหรือเราคิดภาพไว้ยังไงบ้างครับ
ไม่ ก็ ก็ happy ครับแต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงเหมือนกันครับถ้าถ้าสมมุติวันหนึ่งจะเกิดขึ้น
เอา อืม
ถามถึงเรื่องของน้องปีใหม่หน่อยได้ไหมคะที่พูดถึงนนกุลนะคะ
ครับ
ลงทุน
ครับ
ว่าแบบเป็นคนที่แบบยิ้มยากมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
เป็นอ๋อยิ้มยาก
ยิ้ม
ยิ้ม
มาก
ยาก
ยากยิ้มยาก
<laughs> ยังไงนนกุล
<laughs>
<laughs> เออมันเป็นเป็นเป็นยังไงอะคะมัน
ครับ
เออ
ก็ดีใจอยู่แล้วครับก็แปลว่าเขาเอ่อสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเราอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเรารู้สึกว่าก็มันเป็น moment น่ารักๆแล้วกันคือเราเราก็อืมได้ใช้เวลาอยู่กับน้องเขามาสักระยะแล้วเนาะเรารู้สึกว่าเอออย่างที่ทุกคนรู้เลยครับน้องเขาเป็นเด็กที่อัธยาศัยดีมากๆคนหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
อืม ครับ อืม
แล้วก็คำที่บอกว่า
อืม
he is my back อะไรอะ
He has my back
เอ
มีไหม
ใช่
อ
มัน
คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> คือตัวผมอะเวลาทำอะไรมันก็ทำทำไปทำไปหมายถึงว่าเราเราไม่ได้คิดว่าทำสิ่งนี้จะทำให้น้องเขารู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำก็ทำตามธรรมชาติเราเพราะฉะนั้นเวลาน้องเขาพูดอะไรแบบนี้เราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรมั่งที่ทำให้น้องเขารู้สึกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
พอเราฟังแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะนนกุลเรา
ก็ก็ก็ดีใจครับผมเอ่อ แต่ส่วนตัวมันก็จะมีในใจลึกๆที่ผมจะชอบคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่คนแบบใส่ใจคนอื่นขนาดนั้นโดยโดยโดยส่วนตัวเราก็ค่อนข้างจะเชื่อว่าเป็นเพราะว่าน้องเขาอ่ะเป็นเด็กอัธยาศัยดีมากๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยทำให้แบบน้องเขาน้องเขาพูดถึงเราในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่เราก็เออแต่เราก็คิดว่าเราก็น่าจะโอเคในระดับหนึ่งมั้ง <laughs> ครับผมครับ
เออ
เออ
อืม
พอรายการ on air มีมีได้พูดคุยกับน้องปีใหม่ไหม
ครับ
พอรายการ on air ไป
พอผ่าน
ไม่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 ได้พูดอะไรเลยเจอกันก็เล่นบอร์ดเกมด้วยกันตลอดครับผม
อะไร
อ๋อ
ใช่ใช่มัน
เป็น
มันไม่ใช่ประเด็นที่จะมาพูดมันดูเขินนะแล้วกันมันดูแบบ
เออครับครับครับ
ขอบคุณนะที่พูดถึงมันมันไม่ใช่สไตล์ผมแล้วกันครับใช่ใช่ใช่
เออ เออโอเคไหม
โอเคเนาะโอเค
โอเค
โอเคครับขอบคุณนนกุล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
นนอินเสิ